เมื่ออายุ สามสิบ คุณจะเป็นแบบไหนกันนะ Cherry Magic สามสิบ ยังซิง ซีรีส์วาย boy love แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี รีเมคจากมังงะญี่ปุ่นเรื่องดัง Cherry Magic สามสิบ ยังซิงกับเวทมนต์ปิ๊งรัก ซีรีส์ที่ทำให้คุณใจเต้นแรงไปกับความรักซิงๆของหนุ่มวัย สามสิบ นำแสดงโดยเต ตะวันวิหกรัตน์และนิวทิติภูมิเตชะอภัยกุล กำกับโดยเอ็กซ์ณัฐพงษ์มงคลสวัสดิ์ ผลิตโดย GMMTV Cherry Magic สามสิบ ยังซิง ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 และเวลา สี่ทุ่มครึ่งทาง Viu เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ เรื่องย่อ Cherry Magic สามสิบ ยังซิง เรื่องราวของอาชิ นิวทิติภูมิ พนักงานบริษัทเครื่องเขียนที่แสนจะธรรมดา ซึ่งเขานั้นยังโสดแถมซิง เพราะตั้งแต่เกิดมาอาชิไม่เคยมีแฟน จนในวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปี เขาก็ต้องช็อก เมื่อพบว่าตัวเองมีพลังวิเศษในการอ่านใจคนอื่นได้จากการสัมผัสตัว แน่นอนว่ามันเป็นพลังที่อาชิไม่ต้องการ การอ่านใจคนอื่นได้มีแต่จะสร้างความปวดหัวให้กับเขา อาชิเลยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะสัมผัสผู้คน แต่เรื่องกลับยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เมื่ออาชิได้บังเอิญอ่านใจของกรัน เตตะวันเพื่อนร่วมงานหนุ่มสุด perfect และได้พบความลับว่าหนุ่มอารมณ์ดีหน้าตายิ้มแย้มตลอดเวลาคนนี้กำลังตกหลุมรักเขา อาชิจึงพยายามจะเว้นระยะห่างจากกรัน เพื่อไม่ให้อะไรอะไรถลำลึกไปมากกว่านี้ อาชิไปปรึกษาจินตะ จูเนียร์ปณชัย หนุ่มนักเขียนวัย สามสิบ เพื่อนสนิทของเขา เพราะคิดว่าจินตะน่าจะเชี่ยวชาญด้านความรัก ในทีแรก จินตะมองว่าอาชิคงทำงานหนักเกินไปจนคิดไปเอง แต่ไม่นานก็ถึงวันเกิดจินตะ กลายเป็นว่าจินตะเองก็ยัง virgin และมีพลังวิเศษเหมือนกันซะอย่างนั้น ที่สำคัญตอนนี้จินตะก็กำลังตกหลุมรักเด็กส่งของที่ชื่อว่ามีน มาร์คจิรัตนิน แต่อายุดันห่างกันเกือบสิบปีอีกด้วยเลยทำให้เพื่อนสนิททั้งสองคนมาตกอยู่ในสภาวะที่รับมือกับความรักไม่ถูกเหมือนกัน และยังมีร็อกซิงหริตพนักงานหนุ่มรุ่นน้องที่ดูจะสนิทสนมกับอาชีพเป็นพิเศษ จนทำให้การันเกิดอาการหวง และปายเจนพลอยชมพู สาวโสดสุดน่ารักประจำออฟฟิศที่หลายๆคนเชียร์ให้ลองคบกับอาชิ แต่จริงๆแล้วสาววายอย่างปายก็สังเกตได้ว่าการันและอาชิแอบมีความสัมพันธ์กัน สุดท้ายเรื่องความรักของหนุ่มซิงวัยสามสิบจะลงเอยอย่างไรมาลุ้นกันรายชื่อนักแสดง Cherry Magic สามสิบ ยังซิง เตตะวันวิหกรัตน์ รับบทการัน นิวทิติภูมิ เตชะอภัยคุณ รับบทอาชิ จูเนียร์ปณชัย ศรีอริยะรุ่งเรือง รับบทจินตะ มาร์คจีรัตนินไตรรัตนยนต์รับบทมิน ซิงหริตชีวการุณรับบทร็อก เจนพลอยชมพูสุภทรัพย์รับบทปาย ปานธนพรแวกประยูนรับบทดุดดาว เตรียมใจเต้นแรงไปกับความรักสุดนุบนิบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้ได้ใน Cherry Magic สามสิบ ยังซิง ไปพร้อมๆกันกับหมูมูชวนดูซีรีส์วายนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอทคอม.